สามสองหนึ่งเย้
เย้
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
สวัสดีแฟนๆ Daily News นะคะ
ค่ะ พวกเราตัวแทนจากนักแสดงช่อง เจ็ดHD ค่ะ
อ่าบอกชื่อนิดนึงค่ะแนะนำตัวหน่อย
ค่ะ สวัสดีค่ะ ฝนปริตานะคะ จากละครเรื่องไฟน้ำค้างค่ะ
ค่ะ แอนน่ากลึคส์นะคะ จากละครเล่ห์มยุราค่ะ
เย้
เย
อย่างเป็นทางการนะคะอย่างที่บอกเลยว่า
้
มากันสองคนนึกว่ามากันเรื่องเดียวแต่จริงๆแล้วสองเรื่อง
สองเรื่องค่ะ
สองเรื่องค่ะ
สองรสเลยเนาะนะตอนนี้ที่เรากำลังจะได้อัปเดตกันนะคะแฟนๆก่อนอื่นเลยอยากรู้ว่าแต่ละท่านเล่นเป็นใครยังไงบ้างในแต่ละเรื่องขออนุญาตน้องฝนก่อนเลยว่าจริงๆเล่นเป็นใครในเรื่องไฟน้ำค้างคะ
ค่ะ ฝนนะคะ รับบทเป็นอุสาในไฟน้ำค้างค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ค่ะ
character อุสา
ก็ ก็สำหรับคุณหนูอุสานะคะ ต้องเรียกเขาคุณหนูนะคะ เพราะว่าแบบเขาเป็นลูกนักการเมือง เป็นแบบคุณหนูที่ เออเขาเรียกว่าไงเหมือนแบบได้ทุกอย่างมาโดยแค่แบบพูดแล้วพ่อก็จะหามาให้อะไรอย่างเงี้ยโดน spoil
ชี้นกเป็นนก
ใช่โดน spoil ตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วแล้วเราอ่ะถูกปลูกฝังแบบโดยจากครอบครัวเราว่าเราเนี่ยโตไปจะได้แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ซึ่งก็คือพระเอกของเรานั่นเอง นั่นแหละแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเราค่อนข้างที่จะฝังใจว่าผู้ชายคนนี้คือผู้ชายในอนาคตก็คือแบบ plan ไว้เลย
อ่าอ่า
ใช่จนแบบเส้นเรื่องมันก็เลยพามาถึงจุดเปลี่ยนแปลงที่พระเอกเขาดันไปเจอนางเอก แล้วทุกๆอย่างก็เปลี่ยนไปแบบสายตาที่เขามองเรามันก็เริ่มเปลี่ยนนะคะ
เอาคุณอุตส่าห์คุณถูกกระทำนี้เหรอ
ใช่หนูถูกกระทำนะคะหนูอยู่ของหนูดีๆแล้วเขาก็เข้ามาทำให้ทุกอย่างเปลี่ยน
เออ จริงๆนางเอกเก่งนะ
ใช่อยู่แล้ว <laughs> อยู่แล้วเขามาทีหลังหนูมาตั้งแต่เกิด
เข้ามาทีหลังใช่ไหม <laughs>
แล้วเริ่มบอกว่าใครวะ
<laughs> หนูหนูแบบคาตามเขามาเลยนะคะ
อ่า
ในเรื่องเราต้องคู่ปะทะกับใครนะคะ
<laughs> ไฟน้ำค้างเอ่อมุกดาค่ะกับเอ่อยูโรใช่ค่ะยูโรเป็นพระเอก
โอ้โหแต่ละคนก็ขนาดดราม่าอยู่
อืม ใช่ก็ค่อนข้างมันเป็นเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างแบบคือ
เป็นไงบ้าง
part แรกอะค่ะมันจะเป็น part ของความรักยังไม่ได้แบบว่ามีการฟาดฟันกันเท่าไหร่แต่ว่ามันดันมีเหตุการณ์ก็คือช่วงที่ผ่านมาที่แบบพระเอกกับนางเอกเขาเข้าใจผิดกันอืมนั่นแหละแล้วเหมือนนางเอกเขาก็เลยตอนนี้เขา
อ๋อ
comeback มาแล้วค่ะเขากลับมาพร้อมแก้แค้นพระเอก
เฮ้ย
ซึ่งมันส่งผลกระทบต่อเราเรากำลังจะแต่งงาน
แล้วเราจะแต่งงานกับใครพระเอก
กับพระเอกใช่ค่ะคู่หมั้นของเรา
ทำไมเขาต้องกลับมาในจังหวะที่เราแต่ง
นั่นน่ะสิ
เขาน่าจะมาทีหลังเราแต่งใช่ไหม
ใช่ทุกอย่างมันก็เลยแบบเริ่มแบบโคลงเคลงค่ะตอนนี้โคลงเคลงมาก
อ่าแต่คืออุตสาหก็คืออ่ะอย่างที่บอกว่าในเรื่องมันก็จะมีหลากหลายปมในเรื่อง
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้สำหรับคุณยากไหม
ก็หนูว่ามันยากตรงที่แบบด้วยเส้นเรื่องมันระยะเวลามันค่อนข้างนานแบบหลายปีอะค่ะแล้วมันเลยแบบคือช่วงแรกหนูก็ไม่ได้ร้ายอย่างที่หนูบอกหนูไม่ได้ร้ายจนแบบนางเอกเข้ามานางเอกรักกับพระเอก
เออ
แล้วพระเอกเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนแบบในช่วงเวลานั้นมันทำให้ตัวนิสัยหนูอะมันก็เปลี่ยนไปด้วยเพราะความอยากเอาชนะอืมมันก็เลยอาจจะยากตอนช่วงถ่ายทำที่ใช่ที่มันจะต้องแบบสวิตช์อารมณ์ไปมาว่าวันนี้ตอนเช้าเป็นคนดี ตอนบ่ายฉันต้องเป็นคนไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยแบบยากนิดนึง
อันนี้ก็น่าสนใจเพราะอย่างที่บอกเลยมันดราม่าเข้มข้นอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้
ใช่
มาที่เล่ห์มยุราบ้างขอข้ามข้ามมาที่แอนนาบ้าง
ค่ะ
เรื่องนี้เล่นเป็นใครยังไงคะ
อืม เรื่องนี้แอนนารับบทเป็นอลิสค่ะ อลิสเป็นนักเรียนนอก เป็นคุณหนูเอาแต่ใจ
เหมือนกันเลย
เชื่อมั่น ใช่
เหมือนกันเลย
เชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วก็แบบบางทีก็อาจจะดูก้าวร้าว ดูแบบเอ่อใช้อารมณ์มากเกินไป แต่ที่เขาเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเขาต้องการที่จะแบบว่าปกปิดบาดแผลในใจค่ะ
อุ๊ย
แล้วก็แบบป้องกันตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายค่ะ
ก็คือมีปมในใจเหมือนกัน
มีปมในใจ
อุ๊ยยากไหมคะ
ค่ะ
character นี้มันมีความซับซ้อนเหมือนอันนี้ไหมหรือว่าแบบ chill ละสำหรับแอนนา
โอ้โห ยากมากค่ะ
จริงเหรอ ยังไงคะสำหรับก็
<laughs> สำหรับหนูนะคะ เพราะว่าเป็น character ค่ะ ความมั่นใจ ความแซ่บ การแบบต้องยั่วยวนกวนประสาทพี่สาวอะไรเงี้ย ถือว่ายากมากๆเลยค่ะสำหรับแอนนานะคะ จนบางทีก็มีซีนที่แบบเราจะต้องแบบไป ไปเขาเรียกว่าอะไร ไปแอลแอล
แล้ว
แอลผู้
อ่อย
อ๋อ
<laughs> ใช่ไหมโต๊ะใช้มันยา
และแอนนาก็ไปฝึกหน้ากระจกนะคะ
ใช้มัน อ๋อ
ไปฝึกหน้ากระจก และแอนนาก็ได้แต่ถามตัวเองว่าแอนนาจะแบบเซ็กซี่กี่โมงแอนนาไม่เข้าใจตัวเองเลยค่ะ
เดี๋ยว inner มันจะมา
เออ ที่อยู่แล้วแหม
ใช
ไม่ยากหร่อกก็พี่ตักปิ๊งคือ
หนูว่ายากนะคะ แล้วทุกคนทุกคนจะรู้เลยค่ะว่าหนูมือสั่นในซีนนั้น
อื
ใช่ค่ะ
ม
ซีนซีนที่มัน
อาจจะมาดูไม่ค่อยเป็นตัวเองใช่ไหมเพราะเราแบบห้าว
ใช่เป็นคนแบบหนูเป็นคนแบบเรียบร้อยนิดนึงมั้ง <laughs> เรียบร้อยโกโก้
มันหัวเราะแรงอ่ะแอนนา
ๆนิดนึงมั้งไง
<laughs> นิดนึงมั้ง
งงตรงนั้นนิดนึงมั้ง
หัวเราะแรงมากจริง
<laughs>
มันก็เลยต้องปรับ character นิดนึงในตอนที่เข้าเข้าบทเนาะในนี้แฟนๆมาสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ
มีคนตอบสวย
สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะค
มาก
ขอบคุณค่
ะ
น่ารัก
ะ
มีคำถามอะไรถามได้นะคะทุกคน
สุด ได้เลยค่ะตอนนี้นะคะ เราอยู่กับน้องฝนปริตาและน้องแอนน่ากลึคส์นะคะ จากละครสองเรื่องสองรสเนาะของช่อง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดHD ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าเรื่องอะไรใครที่ขึ้นมา
ไฟน้ำค้างนะคะ
เล่มยุรานะคะ
ใช่ค่ะ ใครที่ดูสองเรื่องนี้วันนี้เรามาเมาส์กัน
ใช่
เชื่อว่าสองคนนี้จะแอบ spoil ไหม ไม่มั้ง
โอ้โห
spoil ได้นิดนึงได้นิดนึง
เอ้ย
ยั่วให้อยากดูค่ะ
เอออยากรู้อ่ะขออนุญาตที่แอนนาต่ออีกนิดนึงค่ะแอนนาค่ะอย่างที่บอกว่ามันอาจจะมีบางฉากที่ต้องยากมากขึ้นในการเวิร์กช็อปหรือการทำการบ้านมันต้องเยอะขึ้นด้วยไหมคะ
เยอะขึ้นด้วยค่ะ ตอนที่ได้บทมาแอนนาอยู่กับบทแบบนานมาก ใช้เวลาอ่านแล้วอ่านทบอ่านวนไปวนมาหลายๆรอบมากเลยค่ะ แล้วก็แบบพยายามที่จะหา background ตัวละครให้ได้มากที่สุด เพราะว่าด้วยตัวละครของอลิสมีความแบบเขาเขามีปมเยอะจริงๆ เยอะมากๆ ในตอนเด็กๆเขาเจออะไรมาบ้าง ผ่านอะไรมาบ้าง มีเพื่อนๆแบบไหน มีครอบครัวแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืออยู่กับอลิสจนแบบจนมันรู้สึกแบบไอ้นี่เลยนะคะ รู้สึกแบบเศร้าอะค่ะ รู้สึกชีวิตเหมือนแบบไม่ได้รับความรักจากใครเลย ค่ะแล้วก็
แสดงว่าคุณต้องอินกับมันมากเลยนะจะรู้สึกความรู้สึกของมัน
อืม
รู้สึกอินมากๆค่ะ แล้วทุกครั้งที่เล่นเป็นอลิส รู้สึกว่าแบบเฮ้ยอลิส เธอผ่านอะไรมาเยอะมากๆเลยนะ เธอต้องแบบเธอเธอต้องเก่งขนาดไหนถึงมาถึงตรงนี้ได้ มีคำถามนี้ในหัวเลยค่ะ
เฮ้ย แต่ก็ยังไม่มีใครหลุด spoil ออกมา
อ่าหนูไม่กล้าพูดเลย
แล้วถามไปเรื่อยๆค่ะแฟนๆเดี๋ยวแอนนาต้องหลุด
แอนนาไม่กล้าแอนนาไม่กล้าพูดเลยค่ะ เพราะว่าหลุดแน่ๆค่ะ หนูยอมรับเลยค่ะ
เตนี้แฟนๆก็บอกว่าดูแล้วสนุก อันนี้จริงๆแล้วแต่ละท่านเป็นไงบ้างคะ feedback ที่มาถึงเลย
ก็สำหรับฝนก็อย่างตอนแรกอะด้วยความที่ตัวของอุตสาเขาไม่ได้ร้าย
อืม
ซึ่งทุกๆคนอาจจะเคยชินกับภาพฝนที่เรื่องอื่นว่าแบบร้ายมากเพราะว่าปกติก็จะเป็นขาประจำนางร้ายอยู่แล้ว แล้วเขาก็ค่อนข้างดีใจนะที่เรื่องนี้หนูเล่นเป็นคนดี
อ่า
แต่สุดท้าย <laughs> ก็ร้ายค่ะใช่แล้วเหมือนแบบแฟนๆเขาว่าอ้าวสุดท้ายร้ายอีกแล้วหรอแต่แบบตอนแรกแบ๊วมากเลยนะตอนแรกดูเป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า feedback ดีแหละ ถือว่าเราได้แบบ
ถือว่าถือว่าดีเพราะว่าตอนแรกเราก็เป็นคนดีจากใจจริงๆไงค่ะ <laughs> ใช่
อ่า แต่มันมีเหตุไงมันทำให้เราต้องร้าย
ใช่ ซึ่งพอพอเป็นแบบนี้ก็เลยทำให้หนูรู้สึกว่าคนดูก็เห็นใจตัวหนูเหมือนกันว่าแบบโอเคมันมันมีมันมีเหตุมีผลอะไรอย่างเงี้ยด้วยความพระเอกเขาก็ไม่ชัดเจนว่าเขาไม่ได้เขาหรือเขาชัดเจนแต่ว่ายังไม่
เขาชัดเจนแต่หนูแค่ไม่รู้ตัวว่าอุตส่าห์เกี่ยวกับเขาไหมเนี่ยหรอ
เออใช่ ประมาณนั้นประมาณนั้นว่าเขาก็คงชัดเจนว่าเห็นหนูเป็นน้องสาวแต่หนูดันแปลความรักของเขาผิดว่า
แอนน่าหัวเราะเบาๆ
เป็นช่วง <laughs> กระแอมกระแอมน้องกระแอม
โอเค
อ๋อโอเค
น้องกระแอม
ไม่คิดว่าแอนน่าถือแบบถือไพ่เหนือกว่า
ไม่ใช่
ใช่สิอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
โอเคโอเคแล้วต่ออุตส่าห์
ค่ะก็ก็ก็ประมาณนั้นค่ะเราเหมือนเราตีความรักที่พระเอกมองเราเป็นน้องสาวอ่ะเป็นเชิงแบบเออความรักแบบแฟนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยอืม
จริงๆคุณก็เศร้านะในความรู้สึก
เศร้าแต่ว่าเปลี่ยนความงงมากว่าตัวอุตสาเปลี่ยนความเศร้าเป็นความโกรธแค้น <laughs> คือไปจุดนั้นเลยใช่เพราะว่ามันไม่ได้ดั่งใจไงค่ะเราแบบปกติได้ดั่งใจมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยอืม
สวิต แล้วพอฝนฟื้นคืนชีพในบท เริ่มร้ายแฟนๆว่าไงบ้างคะ feedback เห็นบอกว่า
คือตอนนี้มันยังไม่ออกฤทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าเออเป็นช่วงเป็นช่วงเวลาที่เขามาเอาคืนมากกว่าแต่ตอนนี้หนูกำลังสะสมพร้อมตีกลับ
เริ่มเทใจ สะสม feedback ไว้อ่ะแน่
ใช่ สะสมแบบสะสมความแค้นไว้แล้วพร้อมที่จะตีกลับซึ่งรับรองนะคะว่าแรงกว่าแน่นอน
อ่าวิใครอยากแบบอยากเห็นหนูลุกขึ้นมาต่อสู้ต้องรอดู
ค่ะ
เฮ้ยแสดงว่าเห็นเหมือนคนพูดถึงเรื่องภาพว่าสวย
หนู <laughs>
location อะไรต่าง
โหยดีมากเลยค่ะแบบด้วยเอ่ออย่าง location แบบแม้ว่าจะเป็นแบบบ้านออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ย
ๆแฟนๆบอกว่าเอาคืน
<laughs> ให้หนูเอาคืนใช่ไหมให้หนูเอาคืนได้เลยค่ะก็ก็อย่าง location นะคะขนาดแบบตึกออฟฟิศอย่างเงี้ยคือเขาแบบหาออฟฟิศที่แบบอยู่สูงมากๆเพื่อที่จะได้เห็นวิวเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอะไรที่แบบว่าเราเราค่อนข้างหาเอ่อ location ที่แบบสวยมากๆใช่แล้วก็มีเขามีไปทะเลไปแบบลงเรือแต่หนูไม่ได้ไปไงคะ <laughs> มันไปเป็น part แต่ว่าหนูมันเป็น part ของแบบพระนางการที่เขาได้ไปอยู่กันสองคน ใช่
เล่าหรือน้อยใจ
น้อยใจ
เอาหนาไม่เป็นไรอุตส่าห์มันจะต้องมีจุดพีคมากกว่านี้
<laughs> ใช่ค่ะ
ในเรื่องนี้จริงคาดหวังกับงานชิ้นนี้ยังไงบ้างคะกับไฟน้ำค้าง
คือมันคือจะจริงๆอย่างที่บอกว่าฝนนะก็ค่อนข้างที่จะเล่นบทร้ายๆมาเยอะแต่ว่าแบบเรื่องเนี้ยมันเป็นมันเป็นร้ายที่อยากให้ทุกคนเห็นใจและเข้าใจอ่ะคือปกติมันจะเป็นร้ายที่แบบว่าให้อภัยไม่ได้แต่หนูรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นร้ายที่ให้อภัยได้ ซึ่งแบบอยากให้ทุกคนติดตามแล้วก็อยากให้เข้าใจในมุมมองของแบบอุตสานะคะอันนี้เรียกคะแนนสงสาร
เออ
เรียกคะแนน
ไม่เมื่อพี่เห็นแล้วคำตอบแฟนๆบอกว่าอย่าสงสัยคุณอุตสาเพราะคุณอุตสาปันใจให้พีทไปแล้วพีทคือใครในเรื่อง
พีทคือน้องชายของพี่พีมค่ะ <laughs> งงใช่ไหมคะทุกคน
อ้าว
อ้าว
ทุกคนงงใช่ไหม
อ้าว <laughs>
คุณแอบปันใจให้เขาแล้วคุณเรียกร้องอะไรจากยูโร
มันเป็น
ค่ะ
มันเป็นฤทธิ์ของความเมาค่ะ
มันนั่งหัวเราะแรงแล้ว ฉันฉันรู้สึก
คือทุกคนทุกคนก็น่าจะเห็นว่าวันนั้นหนูดื่มเยอะค่ะ มันก็เลยแบบเกิดเหตุการณ์ใช่
อ๋อ เพราะฉะนั้นต้องรอดูต่อไปว่าอุตสาหจะปันใจจริงไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
จริงอาจจะไม่ได้อันนี้นะอุ้ยเขามีจุ๊บจุ๊บจุ๊บกันด้วย
อ่าใช่ค่ะ
คุณคุณจะมาบอกไปแค่นี้ไม่ได้หรอ
<laughs> ก็เออแก้ตัวไม่ได้เลยอะ <laughs> เป็นเป็น love scene เป็น love scene ครั้งแรกของฝนด้วยค่ะ ใช่
เป็นยังไงบ้างคะมือสั่นแบบนั้น
ก็ ก็ตื่นเต้นแต่ว่าทำฟอร์มแบบเก๊กอยู่ค่ะว่าแบบว่าเพราะว่าเล่นกับน้องไงเดี๋ยวเราประหม่าน้องก็จะประหม่าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยพยายามแบบว่าไม่เป็นไร
อ่า
keep cool แต่ว่าคือจริงๆข้างในคือแบบตุบตับตุบตับ
เออ ซีนนั้นเล่นนานไหม
ไม่นานเลยค่ะเพราะว่าหนูอะตกลงกับน้องว่าแบบโอเคเราเชื่อใจกันนะแล้วก็แบบเต็มที่เลยแบบไม่ต้องเกรงใจอะไรเงี้ยก็คือ
จ้ะ
take เดียวผ่านเลยค่ะ
เกิดไหมอะด้วยความที่มันเป็น
ใช่
love scene แรก
ก็เขินแต่ว่าแอบมีปรึกษายูโรด้วยว่าแบบว่าอยากให้ภาพมันออกมาสวยอะค่ะ
อ่า เฮ้ยทำไมคุณต้องปรึกษายูโรอ่ะ
<laughs> เพราะว่ายูโร
ที่คุณต้องปรึกษาคุณ คุณ
ปรึกษา
ตัวแทนเลย
เพราะว่าเขาเป็นพระเอกไงคะเขาผ่าน love scene มาเยอะแล้วหนูก็เลยแบบว่าแค่อยากให้แบบซีนมันสวยหนูต้องเอียงองศาไหนอะไรอย่างเงี้ยแบบกล้องต้องรับยังไงแค่แบบประมาณนี้ค่ะซึ่งเขาก็แนะนำดี
อ๋อ จริงแอบ เขาเรียกอะไรนะจริงๆแอบบอกคุณพระเอกหรือเปล่าสอนเราหน่อยสิ
โอ้ยไม่
คุณสา
อย่าไปพูดจริงจังกับยูโรค่ะจริงจังมากไม่ได้ <laughs> รายนั้นจริงจังมากไม่ได้ค่ะคำถามขำๆเฉย
โอเคอันนี้ก็สนุกในเรื่องนี้เนาะในเส้นเรื่องนี้ของแอนนาล่ะ
ๆค่ะ
ค่ะ
คะเป็นยังไงบ้างในเรื่องเล่ห์มยุราเราแบบว่าจะมีจุดหักเห
มีเยอะเลยค่ะ
อุ้ย
หนู
จริงเหรอคะ
หนูบอกได้เลยว่ามีเยอะแต่ไม่อยากพูดเยอะค่ะ เดี๋ยว spoil นะคะแอนน่ากลัวมากค่ะ
แต่เราเชื่อว่าเดี๋ยวแอนนาจะหลุดอีกนิดนึง
อีกนิดนึงจบจบจริงๆค่ะ
ลองลองหลอกล่อไปเรื่อยๆค่ะ
โอ้แย่แล้ว
อย่างเรื่องนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ยในในทุกองค์ประกอบของเรื่องหรือว่าตั้งใจมากเลย
เรื่องนี้แอนน่าตั้งใจมากๆเลยค่ะ ด้วยความที่เป็นการพลิก character ของแอนน่ามากๆ ต้องเป็นสาวแซ่บต้องเป็นแบบ ต้องเป็นอะไรที่ต้องทำอะไรที่ในชีวิตไม่เคยทำอย่างเช่นการวีน การแบบ
อืมเออเออ
ใช้อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย คือมันยากมากสำหรับหนูค่ะ ถึงขนาดแบบว่าถ่ายหลาย take มากกับการแค่เหวี่ยงจานค่ะ
เอาเหรอ แค่เหมือนกันอ๋อ
เหวี่ยงจานออกจากโต๊ะ
แตกแตกแตกไปกี่ใบค่ะ
เอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าสมมติคือเออไม่กล้าพูดเลยค่ะ
รู้ป่ะ
คือแบบ คือหนูเป็นคน
อ๋อองศามันไม่ได้
ที่ไม่กล้าทำอะไรที่เสียงดังอะค่ะ
อ๋อแต่เราติดเกรงใจ
แบบไม่กล้าแบบ เกรงใจใช่ค่ะ แล้วกลัวไปโดนคนอื่นสิ่งที่กลัวมากที่สุด แล้วก็กลายเป็นแบบทำให้แบบต้องเกรงอะค่ะ
อุ้ย
อืม
อ๋อจริงเหรอคุณเขาบอกว่ารอดูคุณนฤทธิ์เอาคืนคืนนี้นะคะ
ค่ะ
คุณนฤทธิ์จะทำอะไรในค่ำคืนนี้
ในค่ำคืนนี้
ที่ทุกคนจะได้แบบ เชียร์คุณนฤทธิ์หรือแบบหมั่นไส้คุณนฤทธิ์
คุณอลิสเขาไม่ได้ทำอะไรนะคะ เขาก็
โอ้ย
เสียงใสมาก
<laughs>
จริง
ไม่ได้ทำอะไร
อยู่ๆพี่บอกว่าเปลี่ยนตาแล้วบอกอะไรใครก่อน
เขาไม่ได้ทำอะไร เอาจริง ๆ เขาก็มี เออเขาเป็นคนที่คิดน้อย สำหรับหนูนะ
คิดน้อยแปลว่า
คิด ไม่คิดอะไรเลย
คิดอะไร
อยากทำอะไรก็ทำ
<laughs>
อะไรเนี่ยแอนนา แอนนา โอเคคิดน้อย
คืนนี้ คืนนี้เขาก็จะต้อง คือเขาอะโดกำลังกำลังจะเขาเรียกว่าอะไรเป็น
อยากเห็นหน้าคนมากอยากรู้ว่าเรื่องราวเป็นยังไง
อยากรู้ว่าจะยังไงนะ
เขาเรียกอะไรนะ
เรื่องราวตัวเขาหรือเปล่า
ถือไพ่น้อยกว่าเหรอคะ
เหลือกว่า
เนาะไม่มันไม่เราไม่เหนือค่ะ เราไม่เหนือเราจะต้องพูดว่าอะไรนะคะ
ไพ่น้อยกว่าเป็นต่อเป็นรอง
เป็นรอง
เป็นรองอ่า เราเป็นรอง เพราะว่าเราอะ
เดี๋ยวนะพี่เพิ่งเคยเห็นนะคำว่าผีไพ่น้อยกว่า
เรา
แอนน่าจะเล่าเพื่ออะไร ชอบนะชอบการที่พูดแล้วบอกพี่ว่าไพ่น้อยกว่าจากที่รู้จ้ะ
<laughs>
คุณต้องการจะขิงหรือต้องการจะอะไร
อ๋อ น้อยกว่าคือชนะเหรอคะ
ไม่
น้อยกว่าแพ้สิลูก
อ๋อ โอเคค่ะ <laughs>
เพราะคำคำเดิมสำนวนสำนวนมันคือถือไพ่เหนือกว่าหรือไพ่เยอะกว่า
อ๋อ
ขอบคุณนะคะที่แฮชแท็กบอกแอนนาได้ค่ะ
อ๋อ <laughs>
เป็นทีมได้เลย
ถือไพ่น้อยกว่าค่ะถือไพ่น้อยกว่า
อ๋อ
ทุกคน
ถือไพ่
ใช่
ทำไมอ่ะ
<laughs> ค่ะ ก็
เป็นรองเป็นรอง
เป็นรองเป็นรองเราก็ก็ต้องรอดูค่ะว่าอลิสจะสามารถพลิกกลับมาเอา
เออ เหนือกว่า
เหนือกว่าไหมถือไพ่เหนือกว่าไหมอ่าอันนี้น่าพูดถูกแล้วนะคะ ก็ต้องรอดูต้องรอติดตามในคืนนี้แล้วก็ดูจนจบเลยนะคะ
อย่างคุณเองผ่านมาทั้งหมดโอเคหลากหลายมุมทั้งเรื่องนู่นนี่นั่นจนมาเป็นบทเนี้ยมันต้องผ่านพัฒนาการเยอะมากบทนี้ถือว่ายากที่สุดในชีวิต หมายถึงว่า
ถ้าในถ้าในตอนนี้นะ
feel แบบ ต้องวีนต้องอะไรแบบ
ถ้าในตอนนี้ถือว่ายากค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถือว่ายากเพราะว่ามันมันไกลตัวแล้วก็เราไม่ค่อยไม่ไม่น่าไม่ทำอะไรแบบนี้อยู่แล้วอะค่ะ เป็นคนที่ขี้เกรงใจ เป็นคนที่แบบไม่กล้าทำอะไรแบบนี้ก็เลยแบบ มันค่อนข้างที่จะยาก แล้วก็ก็ยังดีค่ะที่มีการแบบว่าได้เวิร์กช็อป ได้เวิร์กช็อปกับพี่ฮาน่าได้คุยกับผู้กำกับว่าต้องการอลิสในเลเวลไหน และพี่หนึ่งก็คอยเคี่ยวเข็นให้แบบให้ให้เป็นอลิสในแบบที่ เออพอหนูมาดูอ่ะหนูก็รู้สึกว่าโหอลิส เธอนี้แบบ อืมอยากอยากหยุมหัวอลิสค่ะ
เออเออเอออย่างนี้
หมั่นเคี้ยวตัวเอง
<laughs>
เออ
อะ หมั่นเคี้ยวตัวเอง
ใช่ค่ะ
อินแล้วอินแล้วเด้อ
อิน อินค่ะ อินมากแล้วก็แบบ อ๋อ
เข้าใจว่ายังไงบ้างคะในความที่
เนี่ย
character ของคุณมันพลิกไปพลิกมา
ก็มีหลายมุมค่ะ บางคนก็บอกว่าสงสารอลิส บางคนก็บอกว่าอลิสน่าหมั่นไส้มาก ก็จะมีแบ่งทีมค่ะ ทีมอุทีมอลิส ทีมธินกรอะไรอย่างเงี้ย ทีมราเมศเขาก็จะแบ่งทีมกัน ก็ในใน part ของความน่าสงสารก็เพราะว่าอลิสไม่มีใครรักจริงๆค่ะ เขาต้องเจอเหตุการณ์ร้ายๆมา แล้วก็คุณปู่ก็ยังไม่รัก ยังตีทำอะไรแบบพูดทำร้ายจิตใจมากและอลิส
อันนี้คุณอุตสาห์ที่เข้าใจคุณนะหน้าคุณอุตสาห์เข้าใจคุณ
เข้าใจบีบมือ
เข้าใจกัน
เข้าใจกันเลยค่ะ
เข้าใจกัน
อะไร
แต่เรา
เข้าใจกัน
แต่เราอยู่คนละจักรวาลนะ
อะไรไม่ได้ใกล้ค่ะ
คนละเรื่องนะ
ใช่ค่ะ
feedback มันดีแล้วก็ happy ความคาดหวังหนูเยอะขึ้นด้วยไหมคะ
ความคาดหวังเหรอคะ หนูอะแรกๆในก่อนที่จะ on เลยอะหนูคาดหวังแค่ว่าคนดูอะจะเชื่อในตัวอลิสไหม เพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่แบบอ่าเป็นคนแบบมั่นใจเป็นคนที่ร้ายๆอะไรอย่างเงี้ย คนดูจะอินไหม แต่พอละคร on ไปแล้วคนดูแบบมา เอ่อด่าถึงด่าเยอะมากค่ะ <laughs> ด่าถึงขนาดแบบเออยกมาทั้งสวนสัตว์เลยค่ะ
โอ้
จนนั้นรู้สึกว่าโอเคมันเหมือนแบบว่าเป็นความ success อย่างหนึ่งค่ะ ที่เราได้ได้ทำได้เป็นตัวละครนั้นออกมาให้คนดูเชื่อจริงๆนี่คือแบบคือสิ่งที่แอนนาคาดหวังที่สุดแล้วค่ะ
คนดูอินแล้วก็ happy ไปแล้วไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาถึงวินาทีที่ทุกคนรอคอยและอยากรู้ว่าเรื่องราวต่อไป มันจะเป็นแบบไหนอยากให้คุณอุตสาบอกก่อนค่ะว่าแบบ ของคุณอุตสาจะเพิ่มเลเวลความสมมติพริกสิบเม็ดคุณอุตสากี่เม็ดค่ะ
โอ้โหให้สิบเอ็ดเลยได้ไหมคะ
ผู้สาวจะมาอีกหรอ
ขอ <laughs> ขอเพิ่มเป็นสิบเอ็ดเลยค่ะเพราะว่าคือมันอย่างอย่างที่บอกว่ามันมีการพลิกแพลงด้วยอย่างอย่างในเรื่องอะค่ะมันจะมีพับพาที่เป็นนางเอกใช่ไหมคะเข้า tag team กับวีกิจ คือเหมือนแล้วคือฝั่งหนูเนี่ยหนูก็จะอยู่กับพี่พีมของหนูแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะมันจะแบบ ตัวละครทุกตัวมันกลับฝั่งกันได้มั่วซั่วไปหมดเลยค่ะแล้วคือมันจะเป็นการแบบรับมือของต่อแต่ละแผนการอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนลองติดตามว่าแบบมันมันเป็นเรื่องที่แบบหักมุมแบบทุกคนอาจจะแบบไม่ได้คิดถึงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอืมก็
แบบฝันไปตื่นขึ้นมาเป็นคนดี
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
เออ
อ่า
ว่าไงนะประวัติศาสตร์ของคุณสาว
<laughs> ใช่ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามดูค่ะ
เนาะต้องห้ามพลาดเลย
ค่ะ
อ่ะทางนั้นน่าล่ะค่ะเราจะได้พลิกไปพลิกมาได้อีกไหม
แอนนาบอกบอกได้จะบอกคำเดียวไม่ได้เพราะจะพูดเยอะมากเลยค่ะ เออ <laughs> ก็
เอาถึงยอ
อยากจะให้ทุกคนติดตามไปเรื่อยๆค่ะ เรื่องนี้ ทุกคนเดาทางไม่ถูกแน่ๆ แล้วก็ก็พลิกไปพลิกมาเหมือนกัน แล้วก็มีหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ เหตุการณ์ที่เข้ามา แล้วก็มีหลาย ๆ เหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนที่อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยตัวละครในแต่ละตัวละคร เพราะว่า มันมันมันพลิกจริง ๆ ค่ะพลิกมาก ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนแบบ เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ห้ามพลาดสักตอนนะคะ ห้ามพลาดเลยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าพลาดแค่นิดเดียวงงค่ะ งงแน่ๆ
งงมาก
แต่ถ้างง งงทำยังไงคะงงต้องไปดูย้อนหลังนะคะ
ย้อนหลัง
ใช่ค่ะ
ที่แอป ไอชีอี ค่ะ
ใช่ค่ะ
ชอบการขายแดงเรายังไม่ให้ไป เรายังไม่ให้ไปไหนเพราะเราจะถามเอา
ได้เลยค่ะ
ข้อคิดค่ะที่คุณอลิสได้จากเรื่องของคุณอลิสคืออะไร
ข้อคิดเหรอคะ
หนูเข้าใจไหมคำว่า ข้อคิดคือสิ่งที่ได้จากการ
<laughs> ไทยเดี๋ยวนะทุกคนไทยแปลเป็นไทยค่ะตอนนี้
พี่กลัวน้องเขาจะ
<laughs> ค่อนข้างงง
พูด
ตอนนี้ไทยแปลไทยอยู่นะคะ
ใช่ทุกคนหนูก็กลัวว่าน้องจะไปหนูไป
ข้อ
ข้อคิดนะลูกข้อคิดคือสิ่งที่ได้รับจากการเป็นตัวนั้น
ข้อคิดที่ได้ก็คือ เอ่อ คนเราอะค่ะ เอ่อ เดี๋ยวขอเวลาคิดแป๊บนึงได้ไหมคะ
ได้ได้ได้
คนเราต้องมีเวลาคิด
เราจะให้เวลาได้
คนเราต้องมีเวลาคิด
คุณนารินช็อต feel มากชอบมากมาคุณผู้สาที่กำลังตั้งใจฟังเรา
โอเค
ข้อคิด
ข้อคิดโอเคเข้าใจค่ะเดี๋ยวเข้าใจโอเคก็คือของอุตสาหเหรอ ของอุตสาหงั้นเป็น
คุณสาวบอกว่าให้อลิสก่อน
เราจะอยู่กันแบบนี้ยาวๆค่ะ
เออ โอเคของอุตสาหเป็น ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รักนะคะ
นี่คำคมหรือบอกใคร
บอกพี่พีมค่ะ ใช่ก็คือเราไม่ต้องพยายามกับความรักขนาดนั้นค่ะสุดท้ายถ้าเราจะได้มามันจะเป็นของเรามันก็จะเป็นของเราเองค่ะอันนี้คือสิ่งที่แบบชีวิตอุสาคือที่เขาทิ้งไปกับผู้ชายคนนึงอะ เออหนูอยากจะบอกอุสาประมาณเนี้ยค่ะว่าแบบถ้าเขาจะรักจริงเฉยๆเขาก็รักนะไม่ต้องพยายามขนาดนั้นชีวิตตัวเองก็
แต่ถ้าเขาไม่รักยังมีพี่พีทไหม
หรือเปล่าทุกคนว่ายังไง
ผมจิ้นแหละตอนนั้นระหว่างที่แอนน่ากำลังคิดอยู่แอนน่าก็จิ้นไปด้วย ชอบของอย่าง
ใช่ก็คือพีทก็เป็นผู้ชายที่ดีมากค่ะ
อะไรอ่ะ
ว้าว
แอบ spoil นิดนึงทุกคนไปติดตามนะคะ
ว้าว
เออ
ค่ะมาที่แอนนานะคะ
ก็คิดอ่ะ
ข้อคิดค่ะ
ข้อคิดที่ได้นะคะก็คือทุกอย่างที่มันที่ที่เราทำอะค่ะมันมีผลของการกระทำของเราเอ๊ะเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะทุกอย่างที่ทำมันมีผลการกระทำ
ทุกอย่างที่ทำมันมีผลของการกระทำค่ะ
หรือว่ามันจะต้องเป็นว่าทุกอย่างที่ทำมันมีเหตุและผล
ถ้าเราตัดสิน
คำตอบ
เอ่อ
หรือว่าอันนี้มันมีผลการกระทำ
อ๋อจะทำอะไรต้องนึกถึงผลที่จะตามมาประมาณนี้เลยค่ะ
อ่า ชอบอีกแล้ว
ไทยเป็นไทยอีกแล้วค่ะ แปลไทยเป็นไทยอีกแล้วค่ะ
ชอบชอบ อ่ะอลิสต่อเลยอลิสต่อ
ใช่ค่ะเพราะว่าเราเวลาคนเราอะค่ะตัดสินใจที่จะทำอะไรแล้วอะค่ะเราต้องต้องต้องรู้ว่าผลที่ตามมามันคืออะไร ใช่ เราจะต้อง เราถ้าเราเลือกในทางที่ผิด ผลมันก็คือสิ่งที่ผิดแต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ถูกผลมันก็คือสิ่งที่ถูกค่ะ
แต่ถ้าเราทำในสิ่งที่ผิด เราจะทำเป็น
แล้วถ้าเราในผิดอีกทีมันก็จะกลายเป็นผิดแล้วก็ถูกแล้วก็ผิดแล้วก็ถูกค่ะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่สาระเลยค่ะ
อะไรของที่เป็น คดีของพี่
โอเค
อะไรเนี่ย
<laughs> อันนี้ไม่ใช่สาระเลยค่ะ
นี่เราคุยอะไรกันอยู่คะเนี่ย
โอเค ได้ค่ะก็คืออย่างที่บอกเลยว่าก็คือนั่นแหละค่ะว่าทำอะไรไปก็จะได้รับผลของการกระท
ใช่
ใช่ค่ะ
ำเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วคุณอริสจะเป็นยังไงต่อไป ในอีกกี่
ใช่ค่ะ
อี พี ค่ะหรือว่าอีก
อีก ประมาณยี่สิบ สามสิบ
สามสิบ อี พี
สามสิบสามอีก
เลยเหรอ
อี พี
อีกเยอะค่ะอีกเยอะมากค่ะอันนี้แค่เริ่มต้นนะคะทุกคนเริ่มต้นยังขนาดนี้เลยค่ะ
อ่ะ โอเคเพราะฉะนั้นเราอยู่กับเขาไปอีกยี่สิบกว่า อี พี
<laughs>
อีกสามสิบกว่า อี พี โอเค
ใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะประมาณกลาง
กลางเรื่องแล้วค่ะใช่ก็
ใช่และอีกกี่อี พี ค่ะ
อีกประมาณสิบกว่าค่ะประมาณสิบแหละ
ก็ยังได้ลุ้นกับความรักของคุณและพีทอยู่
อื
เอ้ย
ม
อะไรนะ
spoil อ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไปรู้ว่าคนอื่นหนูต้องเอาพี่พิมพ์กลับมาเป็นของหนูให้ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> หนูยังมุ่งมั่นอยู่ค่ะ
โอเคมันจะร้อนอ่ะเขาเรียกอะไรมันร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆสนุกสนานแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วทุกคนจะต้อง
ใช่ค่ะ
แน่นอน
ดูวันตรงเนาะ
ใช่ค่ะ
วันตรงที่เท่าไหร่คะส่วนใหญ่ on air วันไหน
เอ่อไฟน้ำค้าง on air วันจันทร์อังคารนะคะสองทุ่มครึ่งค่ะ
เละ
ต้องดูย้อนหลังไหมคะดูย้อน
เอ่อ
ดูย้อนหลังได้ที่ไอชีอีเหมือนกันค่ะ
หลัง งั้นหนูล่ะคะวันไหนเอ่ย
วันพุธพฤหัสนะคะเล่ห์มยุราสองทุ่มครึ่งนะคะดูย้อนหลังในแอป iQIYI หรือเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม นะ
<laughs> โอเคโอเคเกือบเกือบแล้วเกือบแล้ว
<laughs> เกือบแล้ว ไอ คิว ดอทคอม
<laughs> โอเค
ให้แอนน่าอีกทีเวอร์เว็บอะไรลูก
ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ คิว ดอท คอม ค่
เอ
โอเค
ะ
อ ดูสดดูสด
ดูสดทางช่อง เจ็ดHD นะคะ ไฟน้ำค้างย้ำอีกรอบนะคะ คุณผู้ชมจะได้จำได้ค่ะ
ค่ะไฟน้ำค้างจันทร์อังคารสองทุ่มครึ่งค่ะ
เล่ห์มยุราพุธพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะอยากให้ทุกคนปักหมุดค่ะที่ขนาดแค่พลังสองสาวเองเนาะที่มา spoil สนุกขนาดนี้เชื่อว่าได้ครบรสแน่นอนเลยกับละครทั้งสองเรื่องของช่อง
ค่ะ
เจ็ดHD นะคะเดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณคะ
ขอ่ส่งจุ๊บหน่อย ขอบคุณค่ะ